สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นงานติดตั้ง กล้องวงจรปิดนะครับ เป็นกล้องเล็กๆนะครับเป็นกล้องโรบอทนะครับ ครับ สัญญาณเน็ตด้วยเสานะครับเป็น Wi-Fi นะครับ ก็เป็นกล้อง hi-view นะครับ รุ่น นี้ สามารถ ตรวจจับนะครับ หมุนได้ 355 องศาครับ Full HD นะครับ2 เมกะพิกเซลนะครับ ก็ ในตัวกล่องนะครับจะประกอบด้วยตัวกล้องนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับมีสายนะครับ มีคู่มือ นะครับ ตัวนี้สแกน แล้วก็โหลดแอปได้นะครับ แอปที่ใช้ก็เป็น P6S Lite นะครับ ก็สามารถสแกนแล้วก็โหลดแอปมาติดตั้งที่โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้จะติดตั้งบนกล่อง เนี่ยครับเป็นบล็อก นะครับ ขอเอาง่ายๆนะครับ ของที่มีอยู่นะครับ ปกติจะเป็นบล็อกกันน้ำนะครับวันนี้เป็นบล็อกลอยเลยนะครับ เพราะน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ครับติดตั้งภายในนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่เราจะไปติดตั้งหน้างานกันนะครับ ครับตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วครับ ตอนนี้ก็จะลงมือ ต่อสายปลั๊กก่อนนะครับ ต่อสายปลั๊ก เพื่อเสียบอะแดปเตอร์นะครับก็ จะติด กล้องไว้ตรงนั้นนะครับตรงมุมห้องนะครับ
โฆษณาเตาแก๊สจ้าแต่ว่าหัวหน้าเขาส่งหนูลงบ้านฝั่งนู้นบ้านตรงข้ามเนี่ยค่ะ
นะครับช่วงระหว่าง รอติดตั้งปลั๊กอยู่นะครับตอนนี้เราก็จะมาดู นะครับ มาดูตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็ ด้านบนนะครับ ด้านบนของกล้องนะครับ ก็จะมี ช่องสำหรับเสียบ memory card นะครับ เป็น SD card นะครับ แล้วก็ตรงข้างๆนะฮะ ก็จะมีรูเล็กๆนะครับสำหรับ reset นะครับ เขาก็จะให้เป็น เข็มแทงนะครับ เข็มแบบนี้นะครับ เล็กๆนะครับ มาด้วยนะครับ จะมีปุ๊กพลาสติกมา2ตัวนะครับ ก็ในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการ reset เครื่องด้วยนะครับ ก็ตัวกล้องนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีรูสำหรับยึดนะครับ ตรงกลางจะเป็นน็อต ประมาณน็อตเบอร์ 10นี่แหละครับ เป็นเกลียว นะครับ เกลียวละเอียดนี่นะครับ แล้วก็จะมี ช่องสำหรับล็อกน็อต2ตัวนะครับ เราจะใช้วิธีการ เจาะแบบนี้ก็ได้นะครับ เจาะกล่องแบบนี้แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ ล็อกนะครับ ดันเข้ามาด้านนี้นะครับ ตัวน็อตก็จะล็อกไว้นะครับ หรือว่าจะเจาะรูเดียวนะครับ เจาะตรงกลางรูเดียวแบบนี้ครับ เจาะตรงกลางแล้วก็ยึดกับน็อตตัวเดียวนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเปิดฝาเปิดได้ง่ายนะครับ วิธีไหนก็ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเสารับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้จะเป็น Micro USB นะครับ เป็นหัวคล้ายๆหัวชาร์จนี่แหละครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะฮะ ครับ ก็ มีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ เป็น อะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับ เป็น น่าจะใช้แบบอะแดปเตอร์โทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ เวลาเสียนะครับ เป็น USB A ธรรมดาเนี่ยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตั้งปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป ดูขั้นตอนวิธีการ setup เครื่องนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา ใส่ memory กันนะครับ ตอนนี้ก็จะสังเกตช่องที่ใส่ memory นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเว้าเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ ตรง memory ตรงนี้นะฮะ เขาจะมีเป็น เหมือนกับหยักนี่นะฮะ ไว้สำหรับใช้เล็บมือล็อกไว้แบบนี้นะครับ เราจะหันตรงหยักของ memory นี้ครับ ไปทางตรงเว้านี่นะครับ ก็เสียบลงไปนะครับ กรณีกลับด้านกันนะครับ มันจะใส่ลงไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะกดลงไปนะครับ จะดูแบบ เห็นไหมครับ ตรงนี้ จะดูโผล่ๆเอียงๆหน่อยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ได้อันนี้นะครับ เพราะว่าช่องตรงนี้เขาติดตั้งไว้ จะค่อนๆหน่อยนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เรากดก็เวลาเราออกก็กดลงไปนะครับ เด้งขึ้นมานะฮะ กดลงไปนะฮะ กดลงไปนะฮะ จะล็อกฮะ แล้วกดอีกทีนะครับ เด้งขึ้นมา นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างบนก็จะต่อเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่แล้วก็จะ นำอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับ แล้วก็จะเอาสายอะแดปเตอร์นะครับ สอดออกมาแล้วนะครับ ก่อนนะครับ แล้วก็จะเสียบอะแดปเตอร์ กับปลั๊กข้างในนะครับ จัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ครอบฝานะครับ ถ้าเครื่อง เขาจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับ เครื่องเขาก็จะ set up ตัวเองนะครับ ก็ติดตั้งแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการโหลดแอป แล้วก็การ set up เครื่องนะครับ ครับตอนนี้เป็น วิธีการ โหลดแอปนะครับ ก็ตอนนี้ ในคู่มือนะครับ มันย้อนแสงนิดนึง ก็จะมีแผ่นคู่มือครับ เขาให้โหลดแอปนะครับ ตอนนี้ก็จะมี QR code นะครับ QR code ตัวนี้นะครับ ก็สแกนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดนะครับ เป็น แอปตัวนี้นะครับ P6S Lite นะครับ ตัวนี้ครับ รูปตัว P นะครับ ก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ วันนี้เป็น ของ iOS นะครับ วันนี้ใช้เครื่อง iPhone นะครับ ครับ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เราจะสมัครนะครับ ก็ จะให้กรอกข้อมูลนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ผมจะตัดไปก่อนนะครับ ครับ หลังจากเราลงทะเบียนเสร็จนะครับ หน้าแอปเขาจะขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ครับ Add device แบบนี้นะครับ ก็ให้เราไปทำการ ครับตั้งค่าใหม่นะครับ ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดตรงรูป เป็นรูปคนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Language นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรา กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ทีนี้เครื่องเขาก็จะบอกให้เราไปสแกน QR code ที่ ตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสแกน QR code ที่ตัวกล้องนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะทำการสแกนนะครับ QR code หลังเครื่องนะครับ หลังจากสแกนเสร็จนะครับ ก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ แล้ว ให้เรา ใช้เข็มตัวนี้นะครับที่เขาให้มานะครับ ทำการรีเซ็ตนะครับ ตามที่เขาบอกเลยนะครับ ให้ก็เราก็จะใช้เข็มนะครับ จิ้มนะครับ ครับตอนนี้ได้แล้วนะครับเข็มจิ้ม มันจะมี รูใกล้ๆกับถาดใส่ memory นะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็รีเซ็ตสำเร็จแล้วนะครับ เข้ามา ถัดไปนะครับ ให้เราใส่รหัส Wi-Fi นะครับอันนี้ คือ Wi-Fi นี้ต้องตั้งเป็น 2.4 นะครับ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ครับทำการใส่รหัส Wi-Fi นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ถัดไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เขาจะบอกให้เรานำ QR code ที่ขึ้นที่ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ เอาไปส่องตรงหน้า กล้องของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ครับถ้าสมมติว่าเขาจับ QR code ได้นะครับก็จะมีสัญญาณติ้งนะครับ ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ ให้เรารอสักครู่นะครับเครื่องก็ อยู่ในขั้นตอนอยู่นะครับ ครับตอนนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ และให้เราตั้งชื่ออุปกรณ์นะครับว่าอุปกรณ์ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้นะฮะตอนนี้รับได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ให้เรานะครับ
กลับกล้อง ตัวกลาง
ตรงกลางนะครับให้กับ กล้องนะครับกับ ข้างบนข้างล่างอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ ซ้ายขวาอะไร แล้ว ตรง ถัดมานะครับเป็นติดตาม ความเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยครับเขาจะจับเราเสร็จแล้วถ้าเราขยับกล้องเขาก็จะแพนนะครับตามนะครับหมุนตามนะครับ ครับตรงนี้ใช้วิธีการตัวนี้เป็นปัดนะครับ เราสามารถใช้มือปัดให้กล้อง ไปตามมือเราก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นปุ่มกดนะครับ จะมี แบบนี้นะครับ ใช้ปุ่มกดแบบนี้ก็ได้นะครับขยับซ้ายขวาบนล่างนะครับ แล้วก็จะมีกดบันทึกนะครับมี ตั้งคุณภาพนะครับ ถ้าคุณภาพก็ตั้งได้นะครับคุณภาพของจอเป็น HD SD นะครับ แต่กรณีเราตั้งคุณภาพสูงนี่ครับกรณีภาพก็จะโหลดช้าหน่อยนะครับ จะมี ดูย้อนหลังนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ปรับขยับได้นะครับ จะมีสดนะครับแบบ ภาพสดแล้วก็สามารถกดพูดคุยได้นะครับ และที่สำคัญตรงนี้นะครับแชร์นะครับปุ่มแชร์นี่ถ้าเราไม่กดแชร์นะครับเราจะไม่สามารถ ใช้โทรศัพท์ดูกล้องตัวนี้ได้หลายคนนะครับ ต้องกดแชร์นะครับ แล้วในการแชร์นะครับเราจะแชร์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ถ้าเลือกทั้งหมดก็กดปุ่มข้างบนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น QR code สำหรับ ท่านต่อไปนะครับที่จะมาสแกนนะครับ ให้ใช้สแกน QR code ตัวนี้นะครับ อย่ามาสแกนที่เครื่องนะครับ
เข้าตรงนี้
เข้าตรงข้างมุมนะครับ
แล้วก็สแกน
แล้วก็เลือกสแกนนะครับ สแกนตัวนี้ก็จะมาสแกนตรง QR code ที่เขาให้แชร์ตรงนี้นะครับ หมายถึงเพิ่มคนต่อไปนะครับ ใช้หลายเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้องนะครับ ว่าเขาจะตามเราไหมนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามีคน ขยับนะครับเขาก็จะขยับตามนะครับเนี่ยฮะ ถ้าเราขยับเขาจะขยับตามนะครับ ขยับตามมานะครับ ถือว่า เยี่ยมอยู่นะครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับ ภาพการรับชมก็ชัดดีนะครับ สำหรับงานติดตั้งวันนี้นะครับเป็นงานติดตั้งกล้อง hi-view Robot นะครับตัวเล็กๆนะครับ สามารถติดตามตัวบุคคลได้นะครับ นี่ครับคือภาพที่ได้นะครับ นะฮะ สามารถปรับ HD SD นะครับ สามารถ ปรับคุณภาพนะครับ นี่ครับ ภาพถือว่าชัดดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ ชัดมากเลยนะฮะ ก็เยี่ยมเลยนะครับ สำหรับงานติดตั้งวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตามเคยนะครับฝาก กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ